การจัดวางหิ้งพระนั้นเราควรหันหน้าหิ้งพระไปทางทิศไหน วันนี้มีคำตอบมาให้ครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลของคนที่อาศัยอยู่ภายในบ้าน หรือว่าสำนักงานออฟฟิศต่างๆ จึงมีการจัดวางหิ้งพระหรือว่าบางที่ก็อาจจะเป็นโต๊ะหมู่บูชาไว้ เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เพื่อให้คนในองค์กรหรือว่าในบ้านนั้น มีกำลังใจในการทำงานหรือว่าการใช้ชีวิต ซึ่งในการจัดวางหิ้งพระนั้นทิศก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราควรที่จะละเลยไม่ได้นะครับ ซึ่งปกติทิศที่นิยมหันหน้าหิ้งพระไปก็คือทิศเหนือและทิศตะวันออก จะจัดเป็นทิศที่ดีสำหรับส่งเสริมดวงชะตาและนำพาโชคลาภมาสู่ผู้อยู่อาศัยภายในบ้านนั้นนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาดูกันว่าการหันหน้าหิ้งพระไปยังทิศต่างๆนั้น จะมีผลอย่างไรตามหลักความเชื่อบอกไว้ว่าถ้าหันพระพักตร์หรือว่าหันองค์พระไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เชื่อกันว่าเป็นทิศเศรษฐีจะประกอบการทำมาค้าขายใด ๆ ก็จะเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป ถือว่าเป็นทิศที่ดีสำหรับคนประกอบอาชีพค้าขายนะครับ ทิศต่อมาก็คือหากเราหันหน้าองค์พระไปยังทิศตะวันออก ในทิศตะวันออกนี้เชื่อกันว่าเป็นทิศราชานะครับ หมายถึงว่าจะประกอบอาชีพการงานใด ๆ ก็จะเจริญเติบโตประสบผลสำเร็จสมหวังสมดังใจปองทุกประการนะครับ ถ้าหันองค์พระไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ หรือว่าเป็นทิศปฐมตามความเชื่อโบราณไม่ค่อยดีนักทำอะไรก็จะไม่ค่อยเจริญลาภผลตกต่ำพอมีพอใช้นะครับ ถ้าคิดจะร่ำรวยมีโชคก้อนใหญ่ก็เป็นไปได้ยากนะครับ ถ้าเราจัดวางองค์พระหันหน้าพระพุทธรูปของเราไปทางทิศใต้สำหรับทิศใต้นั้นจัดเป็นทิศจัณฑาลไม่ว่าจะประกอบกิจการอันใด ก็ประสบผลสำเร็จได้ยากนะครับ มีความลำบากลำบนลงทุนมากได้กำไรน้อย ไม่คุ้มค่ากับการลงทุน หันหน้าองค์พระไปทางทิศใต้สำหรับทิศใต้นี้ก็คือทิศวิปสาร ประกอบกิจการใดก็นำความเดือดร้อนมาให้ คนในครอบครัวตลอดนะครับ ไม่ประสบผลสำเร็จมีแต่ความยุ่งยากวุ่นวายเกิดขึ้นนะครับ หากเราหันหน้าองค์พระไปทางทิศตะวันตก ไม่ควรหันหน้าองค์พระไปเป็นอันขาดนะครับ เพราะถือเป็นทิศกาลกินีจะทำกิจการอะไรก็จะเกิดการลังเลใจไม่ราบรื่น แล้วก็ต้องระมัดระวังถือว่าไม่เป็นมงคล แล้วก็จะมีเรื่องร้ายๆเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับเจ้าของอยู่เสมอ เรียกได้ว่าเป็นทิศที่ไม่ดีมากๆเลยนะครับ หันหน้าองค์พระไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือเรียกอย่างหนึ่งว่าเป็นทิศอุทธัจจะนะครับ ซึ่งทำการสิ่งใดก็ไม่แน่นอนเลรวนไปหมด หวังลาภผลอะไรก็ไม่ค่อยได้นะครับ ทิศต่อไปก็คือทิศเหนือ หากเราวางองค์พระไปทางทิศเหนือนะครับ เรียกว่าเป็นทิศมัชฌิมาปฏิปทานะครับ จะทำการใด ๆ ก็ได้พอประมาณอยู่ในระดับกลางนี่ก็คือทิศต่างๆนะครับที่เราจัดวางองค์พระมีทั้งทิศที่เป็นข้อห้าม และทิศที่วางแล้วจะส่งผลให้เจ้าชะตาประสบผลสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในเรื่องต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ประกอบการตัดสินใจได้นะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ